ใครที่ใช้งานปรินเตอร์ Canon นะครับแล้วเจอปัญหานี้นะก็คือหมึกขาดสายนะครับหมึกไม่เข้าตลับแบบนี้นะนี่ครับตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับถ้าเราไม่มีตัวดูดนะครับเราใช้สลิงแบบนี้เนาะขนาดไหนก็ได้นะครับเป็น สลิงที่เป็นเข็มฉีดยาแบบนี้นะครับผมเราเอาเฉพาะตัวสลิงนะแล้วก็ใช้การดูดได้นะครับ ถ้าหมึกมันขาดสายเยอะนะเวลาเราใช้ดูดใช่ไหมครับผมแล้วก็บีบตรงนี้ขึ้นครับ เวลาดูดดูดหัวดำก่อนนะครับเพราะดำจะมีแค่สีเส้นเดียวนะครับผมเวลาดูดนะครับนี่ ปิดฝาไว้แบบนี้นะแล้วก็เสียบสลิงเข้าไปครับ แล้วดูดครับผม หมึกวิ่งมาตามสายแบบนี้นะครับให้เรายกตรงนี้ขึ้นนะ มันจะกดสายหมึกไว้หมึกจะไม่วิ่งย้อนกลับนะครับผมแล้วก็ดึงออกนะครับผม จากนั้นนะเราจะไม่ไล่ตัวตลับนะครับตลับที่เป็นตลับสีนะเพราะว่าตลับสีเนี่ยนะครับผมมันจะมีอยู่3สีในตลับเดียวนะ เวลาเราไล่ตลับสีเราก็ดูดเหมือนกันนะครับแต่เวลาดูดดูดเรียงตามสีนะครับก็จะเป็นสีนะฮะสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับเราดูดสีเหลืองก่อนนะครับผม ดูดสีเหลืองก่อนนะครับ พอสีเหลืองวิ่งมาตามสายแล้วเราดันตัวนี้ขึ้นครับ ดันตัวนี้ขึ้นนะ เนี่ยมันจะไม่ย้อนนะครับผมจากนั้นเราจะดูดสีต่อไปคือสีน้ำเงินนะครับถ้าเราจะดูดสีน้ำเงินเวลาเราจะดูดเราต้องเอาตัวนี้ลงใช่ไหมเพราะว่า ให้มันมากดทับสายตรงนี้ไว้เราใช้มือเราครับ เล็บนะครับ กดตรงสายสีเหลืองไว้นะครับกดตรงสายสีเหลืองไว้นะแล้วก็เอาตัวนี้ลงมันจะไม่ย้อนเราเอาสลิงเสียบเข้าสีแดงครับ แล้วก็ดูดสีแดงนะ เนี่ยครับพอสีแดงวิ่งมาเราดันตัวนี้ขึ้นครับคราวนี้เราปล่อย2เส้นนี้แล้วเห็นไหม นี่ครับคราวนี้เราก็จะมาดูดสีน้ำเงิน การที่จะดูดสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับเราก็ต้องกดตรงสายสี เหลืองกับสีแดงไว้นะครับผมกด2สายไว้แดงกับเหลืองแล้วเอาตัวนี้ลง มันจะไม่ย้อนแล้วดูดสีน้ำเงินครับ พอสีน้ำเงินวิ่งมาแล้วเห็นไหมครับเราดันตรงนี้ขึ้น เห็นไหมครับหมึกจะไม่ย้อนแล้วนะจากนั้นนะครับเราก็กดตัวนี้ลงกดปิดกดปิดแล้วเอาตัวนี้ลงแล้วสั่งล้างหัวพิมพ์หนึ่งรอบผ่านตัวคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะให้น้ำหมึกชาร์จเข้าหัวพิมพ์นะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้น้ำหมึกนะครับมันขาดสายเยอะขาดสายไปเยอะแหละแล้วเราสั่งล้างหัวพิมพ์กว่าที่น้ำหมึกจะวิ่งนะครับเข้าหัวพิมพ์เนี่ยมันทำให้หมึกที่อยู่ในตลับครับมันออกไป หมดนะครับผมทำให้หมึกไม่มีในตลับเราต้องดูดน้ำหมึกให้มาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยล้างหัวพิมพ์นะครับผมอันนี้คือวิธีไล่น้ำหมึกนะลองเอาไปทำตามดูนะครับผมง่ายๆนะครับใช้แค่สลิงแค่นี่ตัวเดียวนะครับผม แต่คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับผมก็ฝากพี่ๆนะครับผมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยให้ถึง 100,000 Subscribe ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณพี่ทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ